ตอนที่45 ไม่นึกเลยว่านายก็คือ ดูท่าจะปิดไม่ได้แล้วสินะ อะไรน่ะ ที่นี่ที่ไหน ทำไมจู่ๆฉันถึงมาที่นี่ได้เนี่ย แล้วชุดนี้นี่มันอะไรกัน ดูเป็นผู้หญิงจริงๆ ยังดีที่ไม่ได้เปลี่ยนเพศฉันไปด้วย อ้า ใครผลักฉันน่ะ มาแล้วสินะ บอสจิว เอ๊ะ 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 ไม่นึกเลยว่าบอสจิวสลายไป เอ๊ะ บอสจิวล่ะ เขาไปไหนอีกแล้วล่ะ บอสจิว เมิน เหล่าจิว ทำไมเป็นเช่นนี้ไปได้ล่ะ ทำอย่างกับเป็นคู่แค้นตลอดเลย ผอ.หลิน ขอโทษทีนะ การที่ไม่ได้เลือกเหล่าจิ๋วเป็นจักรพรรดิแห่งสวรรค์ก็ไม่ใช่ความผิดของท่านหรอก มันเป็นไปตามชะตากรรมฟ้าลิขิต แต่แปลกที่ทำไมเขาถึงได้สนใจมากขนาดนี้ ถึงฟังไม่เข้าใจ แต่ทำไมรู้สึกเจ็บปวดใจอยู่นิดหน่อยล่ะ เอ๊ะ เปลี่ยนกลับมาอีกแล้ว ผมกลับมาแล้วเกิดอะไรขึ้นน่ะ เมื่อกี้นี้คือความฝันเหรอ นั่นสิ บอสจิ๋วจะทำงั้นได้ไง ไม่นึกเลยว่าจะทำเรื่องแบบนี้ เหล่าจิ๋ว พวกนายก่อเรื่องใหญ่แล้วนะ เอ๊ะ บอสซีรู้อะไรเข้าน่ะ อ้า เปล่งแสงอีกแล้ว ผมจะระเบิดแล้ว เจียงหลี ในที่สุดก็ได้เจอเจ้าอีกครั้งเสียที เจียงหลี ใครกัน ว้าว เพราะฉันช่วยแท้ๆเลย ในที่สุดบอสจิวกับเสี่ยวหลีถังก็สมหวังกันสักที สมหวังอะไร กำลังส่งมอบพลังจิตวิญญาณให้อยู่ไม่ใช่เหรอ ส่งมอบพลังจิตวิญญาณสินะ เมื่อกี้นี้หลิงถังตัวแทบจะระเบิดแล้ว ตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้ว ที่แท้ก็ส่งมอบพลังจิตวิญญาณนี่เอง งั้นเมื่อกี้ก็แค่ฝันสินะครับ ฝัน นายเห็นอะไรเหรอ อ่าฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีอะไรครับ เป็นอะไรอีกเนี่ย ทำไมทำเรื่องแบบนั้นแล้วหันหนีอย่างกับเป็นคนแปลกหน้า เฮ้อ นายจะเป็นเจียงหลีของฉันได้ไง ไม่ใช่ความฝันหรอก น่าจะเป็นเพราะพลังเทพเซียนในตัวระเบิด และเห็นชาติที่แล้วของนายน่ะ อะไรนะ ชาติก่อน ผมกับบอสจิ๋วมีความสัมพันธ์ยังไงกันเหรอครับ ก็จบลงแล้วนะคะทุกคน ถ้าตอนใหม่ on air ตอนเมื่อไหร่เราก็จะอัพลงทันทีเลยค่ะ